นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระธรรมขอนอบน้อมแด่องค์พระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดี บรรดา <coughs> ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่กำลังสดับรับฟัง ธรรมะสบายอารมณ์ในช่วงเวลาเย็นๆอาตมาภาพ พระครูปลัดณเชษฐพงศ์สิริวังโส ได้นำเอาสาระธรรมเล็กๆน้อยๆมาพูดมาคุยมาบอกมากล่าว การ ตามสติปัญญาที่จะ ขวนขวายที่จะเสาะหามาได้เอามาพูดมาคุยกันในช่วงเวลายามเย็น หลังจากที่ พระสงฆ์องค์เณรวัดป่าห้าพระองค์ ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็ มาพบกันในช่วงของเย็นวัน ที่เท่าไหร่วันนี้วันอังคารวันที่16เนาะ วันที่16กุมภาพันธ์พุทธศักราช2564เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาวันที่12 13 14อาตมาภาพ เดินทางไป กิจนิมนต์ที่จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ไปถึงที่นั่นน่ะ กลางคืนนี่หนาว <laughs> นึกว่าจะเหมือนทางปทุมธานีของเรา แต่ไปถึงแล้วหนาว หนาวเย็นมากๆเลยน่าจะเป็นประมาณสัก 12-13 องศาประมาณนี้ แต่ช่วงกลางวันเนี่ยร้อนอบอ้าวร้อนแดด ก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน ญาติโยมที่เขาเคยอยู่จนชินแล้วก็บอกว่าธรรมดา เรามันเป็นประเภทที่ว่า โดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็มักจะไม่ ค่อยสบาย ก็เลยทำให้ร่างกายไม่ค่อยจะ อาจจะเรียกว่ายังไงดีร่างกายไม่ค่อยจะ เรียกว่าไม่สมประกอบ <laughs> ก็ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้นนะ แต่วันนี้ก็กลับมาพบกับญาติโยมสาธุชน ตามปกติเหมือนเดิม สุขภาพร่างกาย ที่ญาติโยม เป็นห่วงเป็นใยถามไถ่เข้ามา ก็ยังพอไปพอมาได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร เป็นปัญหาบ้างนิดหน่อยก็คือเรื่อง โรคกระเพาะ ญาติโยมโทรศัพท์มาถามมากมายหลายท่าน เป็นโรคกระเพาะแล้วก็เป็นโรคกรดไหลย้อน มันทุกข์มันทรมานจริงๆนะคุณโยมนะ กรดไหลย้อนเนี่ย เผลอๆแป๊บเดียวมันก็ เรอแล้วก็มันเป็นน้ำเลอเนี่ยน้ำเปรี้ยวน้ำอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้ ไม่ปกติเหมือนกันในขณะที่กำลัง บรรยายธรรมะอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่า มีโอกาสมันจะเรอออกมาเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> จริงๆไม่อยากจะให้มันมีหรอกแต่ว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน <coughs> วันนี้ก็ เป็นช่วงโอกาสที่ <coughs> ญาติโยมพี่น้อง มากมายหลายท่าน ที่กำลังวิตกกังวลโดยเฉพาะ บ้านเราชาว ปทุมธานี เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนี่แหละโรคระบาดโรคโควิดนี่แหละ ได้ข่าวจากทางการของทางราชการก็บอกว่า มีจำนวนคนป่วยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไม่ค่อยจะสบายใจเหมือนกัน ก็ ไม่ใช่ว่ากลัวเองจะไปติดเชื้ออะไรหรอกแต่กลัวว่าพี่น้องญาติโยม จะไปมาหาสู่กันไม่ระมัดระวัง คือกาดตก ถ้ากาดตกแล้วก็ ลำบากเพราะฉะนั้น ต้องทำตามทางราชการเขากล่าวนะคุณโยมนะ กาดอย่าตก หมายความว่าต้องระมัดระวังไว้อยู่เสมอ จะไปจะมา จะกินอาหารก็ต้อง กินร้อนช้อนกลาง ถ้ากินร้อนช้อนกลางได้นี่ ก็คงจะเป็นการ หลีกทางให้ โรคโควิดมันไม่เข้ามาหาเรา และนอกจากนั้นก็ต้อง หมั่น ล้างมือ หมั่นล้างมือบ่อยๆเช็ดไม้เช็ดมือให้สะอาด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะนั่งระยะทิ้งห่างกันให้มันได้ โดยเฉพาะคนในครอบครัว อย่าคิดว่ามันจะไม่มีมันจะไม่เกิด แต่ถ้ามันเกิดแล้วมันเอายากเอาลำบากอันนี้ก็เป็นความวิตกกังวล ความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งพี่น้องของเราก็ <coughs> ต่างทำมาหากินทำมาค้าขาย ไม่อยากให้มัน ไป ประสบกับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอย่างนั้นก็ต้องรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยจากโรคภัยทั้งสิ้นเถิด เนี่ยเขาเรียกว่าแผ่เมตตาให้ตัวเอง ถ้าทำแผ่เมตตาให้ตัวเองดีแล้ว มันก็เป็นการปลอดเชื้อเป็นการขจัดปัดเป่าเป็นการ รักษาไม่ให้เชื้อมันมาติดคนในชุมชนมาติดคนในบ้านในเรือน คนที่ออกไปข้างนอกบ้านกลับเข้ามาแล้วก็ต้องล้างไม้ล้างมือล้าง เท้าหรืออาบน้ำอาบท่าให้เสร็จเรียบร้อยจะเป็นการดีเหมือนกัน นี่แหละยุคนี้มันเป็นไปตามนี้ก็ต้องเป็นไปตาม ก็ต้องว่าไปตาม <coughs> วิถีชีวิตของมันให้มันจบไปสักที ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวประเทศอื่นเขาก็เป็นเหมือนกัน จะเห็นได้ว่า ทุกๆประเทศผู้คนก็ต่าง <coughs> สวมหน้ากากเข้าหากัน เวลาคุยกันแทบจะไม่รู้ว่าเลยว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นคนที่รู้จักกันหรือเปล่าต้องดูดีๆถึงจะรู้ว่าเป็นคนที่รู้จักกัน เนี่ยเขาเรียกว่าสวมหน้ากากเข้าหากันตอนนี้แหละ วันนี้ จะพูดจะคุยเรื่องของ การ ญาติโยม มาพูดมาสนทนาว่าการทำบุญอย่างไรให้ได้บุญ เนี่ยการทำบุญอย่างไรให้ได้บุญ จำได้ว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ยอาตมาพูดถึงการให้ทานการรักษาศีลและการบำเพ็ญภาวนา การทำบุญ ให้ได้บุญเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะการให้ทานอย่างเดียว ไม่ใช่เฉพาะการรักษาศีลไม่ใช่เฉพาะการบำเพ็ญภาวนาอย่างเดียว คนที่รู้จัก ทำบุญแล้วได้บุญ เหมือนกับการขวนขวายหาทรัพย์เมื่อหาทรัพย์ได้แล้วเนี่ยต้องรู้จักใช้ทรัพย์ ทำไมถึงรู้จักใช้ทรัพย์ถ้าได้ทรัพย์มาแล้วใช้ทรัพย์ไม่เป็นทรัพย์นั้นก็เปล่าประโยชน์ทิ้งไปโดยไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเมื่อเราได้ทรัพย์มาเราก็ต้องใช้ทรัพย์ให้มันเป็น ประการแรกก็คือ องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ตรัสสอนเอาไว้ว่าใช้ทรัพย์ให้เป็นก็คือ แบ่งทรัพย์ให้มันเป็นสี่ส่วนนะคุณโยมนะแต่เราลองฟังไว้ดูหน่อย แบ่งทรัพย์ให้มันเป็นสี่ส่วนเราหนึ่งเดือนมันสิ้นเดือนมาแล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเงินเดือนเนี่ย หรือว่าเรามีโชคมีลาภมาก้อนหนึ่ง เราจะเอาทรัพย์ไปไว้ยังไงเราจะไปเก็บไว้ยังไง หรือว่าเราจะโยน ลงบ่อลงปากเหวปากเอวอ่าวปากอ่าวไปเลยหรือยังไง ประการแรกท่านบอกว่าให้รู้จักฝังทรัพย์ ฝังทรัพย์ก็คือการทำบุญนั่นแหละ จะฝังไว้ตรงไหนฝังไว้ในพระพุทธศาสนาก็ดี ด้วยการสร้างด้วยการ สร้างเสนาสนะห้องน้ำห้องท่าศาลาการประเรียน โบสถ์ศาลาอะไรต่างๆเราก็สั่งสมไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อย เรียกว่าทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำบุญกับบิดามารดาของเรา เรียกว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานังอุปถัมภ์อุปถากบิดามารดาของเราเป็นมงคลอันสูงสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นการเก็บทรัพย์ไว้ฝังทรัพย์ไว้ ให้ถูกให้ต้อง อย่าขี้เหนียวเกินไป อย่า เอาไปใช้โดยที่ไม่รู้ประโยชน์ไม่รู้ ไม่นึกเสียดาย เนี่ยประการแรกนี่นะก็คือการฝังทรัพย์ไว้ ให้รู้จักการทำบุญให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองเกิดประโยชน์แก่ ครอบครัวเกิดประโยชน์แก่วงตระกูลเกิดประโยชน์แก่ สังคมผู้อื่น ญาติมิตรพี่น้องในชุมชนเดียวกันเนี่ยก็คือการฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาฝังขุมทรัพย์ไว้โดยการเลี้ยงดูพ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตายายของเรา ก็คือการฝังขุมทรัพย์ไว้นั่นเอง ประการที่สองก็คือ ใช้หนี้เก่า ใช้หนี้เก่านี่คือยังไง ใช้หนี้เก่านี่ก็หมายความว่า นี่แหละก็คือให้พ่อให้แม่ ได้เงินมาก็แบ่งทรัพย์แบ่งส่วน อันนี้ให้คุณพ่อนะให้คุณพ่อไว้ใช้ไว้สอย ไปซื้อหยุกซื้อยาเสื้อผ้าอาภรณ์เพราะว่าลูกนานๆทีจะได้มาหาจะได้มาเยี่ยมมาเยือน ก็เอาไว้เผื่อได้ใช้ได้จ่ายเผื่อมีประโยชน์ซื้อยา รักษาโรค ยาแก้ ปวดแก้เมื่อยอะไรต่างๆก็คือใช้หนี้พ่อหนี้แม่แหละ ก็คือใช้หนี้เก่าเพราะว่าลูกแต่ละคนนั้น เอาของพ่อของแม่นี่มาใช้ก่อน นะเอาของพ่อของแม่นี่มาใช้ก่อน พ่อแม่ไม่มีก็หาให้ ถ้าเราบอกว่า ขอพ่อขอแม่มาก่อนเนี่ยพ่อแม่ไม่มีก็หาให้ นี่แหละจึงจำเป็นเวลาเราหาได้แล้วเราจะต้องคืน ให้พ่อให้แม่ แต่ลูกบางคนเคยให้พ่อให้แม่หรือเปล่าเคยใช้หนี้เก่าหรือเปล่า คิดดูนะคิดดูเอาเองว่าบางคนเคยใช้หนี้เก่าหรือเปล่าเคยใช้แต่ใช้น้อย หรือว่ายังใช้ไม่หมดเลย เจ้าของหนี้ก็ไปซะก่อนแล้วก็มี ยังใช้ไม่หมดเลยผู้เป็นหนี้ก็ไปก่อนก็มีอย่างนี้เป็นต้นยังใช้ไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้หนี้เก่าให้มัน จบไปซะ ให้มันผ่านพ้นไป อย่าให้มีหนี้ตกค้างอยู่ก็เรียกว่าใช้หนี้เก่าให้พ่อให้แม่ ประการที่สามก็คือ ใช้หนี้ใหม่ ใช้หนี้ใหม่ ใช้หนี้ใหม่นี่คือยังไง นี่อาตมาพูดไปพูดมาแล้วมันเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> ใช้หนี้ใหม่ก็คือ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ให้ความรู้ ให้หน้าที่การงาน ให้ข้าวปลาอาหารแก่ลูก เรามีลูกกี่คน นี่แหละเจ้าของหนี้ใหม่เข้ามาเอาแล้วเข้ามาบอกแล้วเข้ามาขอยืมไปใช้ก่อนเราก็ต้องให้เขา ถ้าพ่อแม่ไม่มีให้เขาจะมีต้นทุนมาจากไหนที่จะเอาไปใช้ไปจ่ายเอาไปลงทุน อยากจะให้เขา เรียนหนังสือดีๆเราก็ต้องมีต้นทุนให้เขามีเงินไปให้เขาไปโรงเรียนดีๆอย่างนี้เป็นต้นอยากให้เขาทำงานดีๆเราก็นี่แหละหนี้ใหม่เราก็ต้องเกิดขึ้นแล้ว นี่ส่วนหนี้ใหม่เนี่ยคนที่เป็น เจ้าหนี้นี่คือพ่อคือแม่คือเจ้าของเนี่ยไม่กล้าไปถามหรอกสุดแท้แต่ว่าเขาจะให้คืนเมื่อไหร่นี่เป็นอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ อันที่สี่ก็คือ ทรัพย์สินที่ได้มาก็คือทิ้งเหว เหวลึกขนาดไหนก็ทิ้ง ทิ้งเหวนี่คืออะไร ก็คือ เอาไปใช้ไปจ่าย เอาไปกินเอาไปอยู่เพื่อดำรงชีวิตนั่นแหละ เหว ไม่ได้ลึกไม่ได้ใหญ่แต่ว่าทิ้งลงไปไม่เคยเต็มสักที <laughs> เต็มไหมโยม เต็มไหมไม่เคยเต็มเนาะ ใส่เข้าไปทั้งตื่นเช้าก็ขึ้นมาก็ กินข้าวเช้าก็ต้องหา ตื่นเช้าตื่นสายมาตอนเที่ยงก็กินอีก ตกเย็นมาก็กินอีก เนี่ยเขาเรียกว่าทิ้งเหว เอาทิ้งเหวไม่เคยเต็มไม่เคยล้นไม่เคยเต็มสักที นี่คือส่วนที่สี่ที่จะต้องเอาไว้ แต่ส่วนที่สี่เนี่ยคนที่ชาญฉลาดเขาก็ต้องแยกแยะให้เป็นแยกแยะให้ได้ เขามีส่วนที่สี่ไว้เนี่ยเราจะต้องใช้ให้มันเป็น บางทีบางครั้งบางคนนี่ ขี้เหนียวจนไม่อยากใช้เลย ได้มาแล้วก็ไม่เคยเอามากินมาใช้ อยากจะกินก็ไม่เอาเงินมาซื้อก็ไม่ยอมเอามาใช้เนี่ยพอได้เงินก็เอาไปเก็บหมด เข้าแบงก์เข้าธนาคาร ฝากไว้ เวลาตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นไข้ต้องไปหาหมอต้องไป รักษาตนเองก็ไม่ยอมที่จะ ถอนเงินถอนสตังค์ที่เก็บเอาไว้เนี่ยออกมาใช้ เวลาอยากจะกินอาหารดีๆก็ไม่กล้ากินเสียดาย จะเอาไว้ตอนไหนแล้วจะเอาไปกินตอนไหนล่ะ ตายแล้วจะได้กินเหรอ เวลาอยากจะเที่ยวมีเวลาอยากจะเที่ยว เห็นเขาไปทำบุญที่โน่นที่นี่โอ้อยากไปกับเขาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเสียดายตังค์ เห็นเขาไปทำบุญที่ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้าง อะไรต่อมีอะไรเรา ถ้าคนฉลาดเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ ขณะนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว <laughs> ฉัน ไม่มีภาระอะไรที่จะต้องไป ให้มันติดค้างอยู่ในใจอีกแล้วอยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยว อยากไปไปอยากทำบุญทำ ยกเว้นการทำบาปไม่ทำนี่เขาเรียกว่า เอาไปทำประโยชน์ให้มันเกิดขึ้นให้มันเป็นการทิ้งเหวอย่าง มีสติอย่างมีอารมณ์อย่างมีปัญญาให้มันเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาราศีนั่นเอง เพราะว่าการทำทุกอย่างเนี่ยเราทำเพื่อ อนาคตข้างหน้า อนาคตข้างหน้าก็คือสัมปรายภพคือโลกหน้าต่อไป เราไม่ควรที่จะ ไป ดักดานอยู่กับ ของเก่าโลกเก่า โลกใหม่มันมีทางที่จะไปอยู่มีทางที่จะทำอยู่มีทางที่จะให้มันเกิดประโยชน์ได้อยู่ เราทำตอนนี้ให้ดีที่สุด ตอนหน้าเราก็ได้มาเอง เราก็ได้มาเอง เช่นการ ให้ทานดี ก็เป็นประโยชน์แก่เราการรักษาศีลดีก็เป็นประโยชน์แก่เรา การภาวนาดีก็เป็นประโยชน์แก่เรา การให้ต้องรู้จักการให้คือให้ ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ให้ความเมตตาต่อผู้ยากไร้ ให้อภัยต่อผู้ผิดพลาด และก็ให้โอกาส ต่อผู้มีความหวัง ถ้าเราให้อย่างนี้ได้ อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าเราเป็นผู้มีใจอันประเสริฐมีใจอันงดงาม จะไปไหนมาไหนก็มีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องหวังดีต่อเรา ไม่ทอดทิ้งไม่เดียวดาย มีความสุขความเจริญตามอัตภาพของเรา นี่แหละก็คือการให้คือการให้ทานการทำบุญการ มีมิตรจิตมิตรใจต่อเพื่อนฝูงเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน วันนี้ก็เวลาหมดเวลาแล้ว อาตมาภาพและก็ ทีมงานอนุโมทนาบุญกับคุณโกมลและก็ นายอมรพันธ์ <laughs> นายอ้วน ที่มาให้กำลังใจ หวังว่าทุกๆคนคงจะได้รับสาระได้ความรู้ไปบ้างเล็กๆน้อยๆในขณะที่ สุขภาพก็ยังไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อย ก็เอาแค่นี้ก่อนขออนุโมทนาสาธุการขอความสุขความเจริญความงอกงามไพบูลย์จงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยม แก่พี่แก่น้อง แก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนทุกๆท่าน มีอยู่มีกินมีศีลมีศักดิ์มีคนรักมีคนนับถือ อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติโภคะสมบัติบริวารสมบัติและนิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ